Samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Veramaṇī sikkhāpadaṃ.
Kāmesu micchācārā samādiyāmi.
Kāme samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ.
Musāvādā sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādā veramaṇī.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน อำเภอราชสาส์น เนื่องในโอกาสวันสารทไทย ซึ่งประชาชนชาวตำบลดงน้อย อำเภอราชสาส์นนะครับ ได้มาทำบุญกันอย่างเนืองแน่น เป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกปีในโอกาสวันสารท วันสารทไทยนั้นจะจัดกันในกลางเดือน 10 แล้วก็ในพิธีของกลางเดือน 10 นี้นะครับ นอกจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ อีกชักบังสุกุลแล้วก็จะมีเทศน์คาถาพันนะครับ การเทศน์คาถาพันหรือการทำบุญกลางเดือน 10 นั้น ก็ในพื้นทำนอง พื้นเพแถบนี้นะครับ ทุกวัดจะทำคล้ายๆ กัน ภัตตาหารนะครับ อาหารที่จะทำมาถวายพระที่วัดนั้นก็จะเป็นอาหารคาว อาหารหวาน อาหารหวานก็มีลักษณะพิเศษคือมีกระยาสารทนะครับ ตามพื้นที่ก็จะมีขนมกล่อง
ตุเต ชยารา อินทชรุนันตังเมตตามุนินโทเตชยมังคะตะขะปะมันตังทาวังคุลิมาละวันตังอิเทียปิสังตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังอิวะกาภินียาจินจายทุตวจนามุนินโทตันเตชะสังวิหายมติสัจจกวาทเกตุมปาทาพิโรปิตมนังอธิอาเทียปัจจรินโทตันเตชยมังคลานิตันติปุเตระเทเทตวิธินาเอนโทตันเตตุเตชยปกาภิธานาวิธินาจิตวันเตชะสาภวตุเตเยตาปิพุทธชยมตันติอิสวานะเนกปัญโยมหาจัปปาริปัปปะโตยันโตโพธิยานาโนเอวะชโยโหหิชเรอปราชิติเสปตวิปุเกสัพพพุทโธปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมหังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตวานรพันตเต มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสวันตุเตภวตุสังฆพันตุสัพพทาเวนะสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ โหติ
เมื่อทุกท่าน ที่นี้ตั้งใจถวายทานนะครับ ตั้งนะโมพร้อมๆ พุทธัสสะ Namo tassa sammāsambuddhassa. ถือว่าตามผมนะครับ Supabyañjana sālīnaṃ imāni mayaṃ bhante saparivārāni oṇojayāmi bhikkhusaṅgho bhattāni paṭiggaṇhātu mātāpitu ācaru upajjhāyā ācariyānaṃ ñātimittānaṃ petānaṃ sabbasattānaṃ dīghā ครับ
พระสิงห์บิด เดชพระคุณพระครูเวฬุวัน กิจจานุกิจ พระอำเภอราชสา เจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วเวฬุวัน นมัสการพระคุณท่านที่รักษาศีลภาวนา ปีนี้ที่เวฬุวันนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ในตำบลวังน้อยและตำบลใกล้เคียง ที่ขอใช้เวลาประมาณสัก 5 นาที ท่านพระครูเวฬุวันของทางวัดว่ามีอะไรเรียนก็ได้พระค่ำนะครับ เดือน 10 ถือว่าเป็นวันสำคัญน้อย และอีกหลายตำบลอีกหลายอำเภอในประเทศไทยเรานะครับ ก็คือวันสารทไทย ซึ่ง นะครับก็ต้องขอให้จงคงอยู่กับพี่น้องใน ครับผมได้ขออนุญาตแจ้งถึงข่าวสารขององค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยสั้นๆนะครับสืบเนื่องจากการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนดงน้อยในวันที่นะครับเพื่อที่จะประชุมนะครับขอ 7 ล้านบาท งบประมาณ ผมเองทำหนังสือของได้รับคำตอบและออกในตำบลดงน้อยได้ใช้ประโยชน์เวลาท่านมีกิจกรรมจัดงาน ถือว่าเป็นข่าวที่มีความสำคัญกับพี่น้องทุกท่าน นะครับสนใจนะครับจะติดตามกันมาตลอดหนึ่งประการรายได้ คณะกรรมการมบขนั้นจะส่งเรื่องเข้าสู่ครม.คณะรัฐมนตรีพิจารณาหรือไม่ คราวนี้นะครับเห็นชอบให้มีการ นะครับดำเนินการโครงการปี 4 ไร่ละ 1,000 บาทไม่และที่ท่านทั้งหลายนะครับดูข่าวบอกว่าจะได้รับเงินนะครับช่วยเหลือจากคณะรัฐมนตรี ถ้าผ่านคณะเรื่องให้กับสำนักงบประมาณ สำนัก ถ้าดูแล้วว่ามีงบต่อก็ต้องประชุมบอร์ดใหญ่คณะรัฐมนตรี มันยังอีกได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลค่า แรงรัฐเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องจริงๆก็อาจเป็นไปสืบเนื่องจากปัจจุบันภาคตะวันออกเรามันจะตกอย่างนี้ตกแช่อย่างนี้และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือพายุ นะครับสู่ประเทศไทย วันนี้นะครับอยู่ที่ทะเลจีนใต้ คือ27นั้นจะเข้าสู่ประเทศไทย ดังนั้นนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเฉพาะยิ่งอำเภอราชสารเรา ทำให้ปักหลักถ่ายทำนะครับอุทกภัยน้ำท่วมในคือวันที่ 28 กันยายน ปีพ.ศ. 2556 พอพายุลูกนี้นะครับก่อตัวและข้าเข้าสู่ประเทศเมียนมา อีกเข้ามาอีก พายุ 23 โลก นะครับตอนนี้มาแล้วลูกที่ 10 ด้วย 7 ลูกจะเข้ามาประเทศไทยเราตรงๆหรือเปล่า ที่นำเรียนบอกพี่น้องนะครับให้พึงระวังท่านก่อนเราถ้ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวถ้ามันพอเก็บเกี่ยวได้ข่าวสารที่เป็นห่วงพี่น้องจริงๆก็สามนะครับ
ครับก็
ก็ต้องลบกันก็ถือว่าเป็น
ขอล่ำลาทุกท่านนะครับ
เรื่องที่น่ากังวลนะครับแต่ถ้าอยู่ครบก็ว่ากันไป
ใน วันที่
ท้ายที่สุด
25 กันยายน 2565 วันศาสตร์ไทยวัดเกาะแก้วเวฬุวัน
นะครับผมเองในฐานะตัวแทนองค์การบริหารส่วนน้อยก็คงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่รบกวนเวลามีค่าอีกสักครู่พระเดชพระคุณนั้นมีกิจกรรมของทาง
ตำบลดงน้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ